ที่รัก ทิ้งแม่งทุกคนเลยตอนนี้มันไล่ขอโทษทุกคนเลยกูขอโทษกูขอโทษครับกูขอโทษครับ กูขอโทษครับกูไปติดสาวมากูขอโทษครับกูขอโทษนะครับผม เฮ้ย รักทุกคนนะ รักมากๆด้วย ขอให้ทุกคน มีความสุข ผม เข้มแข็งอยู่แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขแต่ที่บอกมาเลยนะผมแม่งขับรถอยู่แล้วเพิ่งต่อยนะผมอยากรู้ผมต้องซื้อเลขอะไร พิมพ์มา พิมพ์ให้ชีวิตมันเป็นไปเลย88 88ขับรถพึ่งต่อย1437เอาเป็นว่าเอาไม่ซื้อแล้วกันแม่งเลขเยอะไปหมดโอ้ย ผมไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผมรักทุกคน